วันนี้ในเมืองอากาศดีมากเลยนะมาเดินเล่นกันสนุกจังเลยอะไรนะ
นี่เธออยากจะเป็นแวมไพร์หรือไงจ้องซะ
แม่เจ้า ดูดีจังเลยอะ
โอ้โห นี่เธอไม่ดูหนังหน้าตัวเองซะเลยนะ
อะไรกันฉันทำได้อยู่แล้วล่ะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะถ้าอย่างนั้นก็เปลี่ยนตัวเองให้เป็นแวมไพร์เลยทุกคนมาช่วยฉันแปลงโฉมหน่อยจะได้มะ อ๋อ มาสระผมกันก่อนเลยนะ แงอยู่แล้วแชมพูโปรดของฉันก็คือรสมะพร้าวหอมจังเลยอะ แล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะ ทีนี้มาบำรุงหน้า ใช้คลีนซิ่งกันก่อนเลย โอ้โหผิวหน้าจะต้องสวย ว้าวสุดยอดไปเลยแล้วก็เอาสิวออกด้วยนะทุกคน และใส่หน้ากากเลยโอ้โหดูดีจังโอ้สดชื่น ดีจังกันคิ้วหน่อยได้มะ สวยจังเลย ยาสีฟันอันไหนนะ คำตอบก็คือข้อ 4 ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นดาราแล้วก็ฟันจะต้องสวยนะ ใช่แล้วอย่าลืมแค่หูด้วยล่ะ โอ้ดีจัง เอ๊ะอะไรต่อกันนะ เป็นแวมไพร์ก็ต้องมีคอนแทคเลนส์ใส่เข้าไปเลย เอ๊ะอะไรต่อดีนะ คำตอบคือ B ใช่ ใส่ฟาวเดชั่นลงไป ฉันน่ะชอบใช้ฟองน้ำมากๆเลย ก็คือมันเกลี่ยง่าย ปัดแก้มหน่อยนะ แน่นอนเราจะต้องใส่อายแชโดว์เสียอะไรดีอะ ว้าว ดีจัง ใส่ detail ซะหน่อยนะ สุดยอดอ้าวใส่อายไลเนอร์ จากนั้นก็ปัดมาสคาร่า เราจะต้องทาลิปสติกด้วยนะ เอาใส่ลิปกลอสเพิ่มเข้าไปอีก แบบนี้ดูดีกว่าเยอะเลย ขอคิ้วเข้มๆหน่อยสิ ใช่ เป๊ะเลยนะ จะต้องมีเขี้ยวด้วย ฉันเหมือนแวมไพร์ ต่อไปก็คือทรงผมละ เอ๊ะต้องเป่าให้แห้งก่อนนะ ยังไงก็ช่วยหวีผมด้วยนะจ๊ะ เอ๊ะเอาไหนดีอ่ะ อันนี้เหรอ เอาไม่ อันนี้เหรอ ไม่เอาอ่ะ เฮ้ย อันนี้ดูดีนะ แต่อันนี้เลิศกว่าเยอะเลยอ่ะ เอ๊ะย้อมผมยังไงดีอ่ะ ใช่ค่ะบี ย้อมหน่อยแล้วกันนะ โอ้ไม่อ่ะ สีนี้ไม่เอาแก ไม่เข้าเลยให้ตายสิ สีแดงแล้วก็สีดำ Amazing Jingle Bell เฮ้ยได้เวลาของชุดแล้วเนี่ย เอาแล้วมาแต่งตัวกันเลย ถุงน่องเนี้ยนะ โอ้ไม่ นี่ก็ไม่เลยอ่ะ ไหนลองดูอันนี้สิดูดีเลย เสื้อล่ะ สไตล์นี้ไม่โอฮะ รูปนี้ หัวใจเนี่ยนะไม่เอาอ่ะ สีเขียวอีกแล้วอ่ะไม่ เฮ้ยเข้าท่าเลยนี่นะ ไม่ไปงานเปิดตัวไม่ได้ แบบนี้ไม่เหมาะกับดาราเลย ฉันไม่ได้ไปเล่นเทนนิสนะเธอ ยีนเนี่ยนะไม่โอ ลองกระโปรงหน่อยโอ้โหดูดีจังเลย อะไรขาดไปนะ ลองนี่ ตัวตลกชัดๆเลย สีไม่เข้ากันเลยฮะ ฉันไม่ชอบสีเขียว ใช่ให้เข้าหน่อยสิ เอาแล้วขอรองเท้าบูท คำตอบก็คือข้อ C ไง ไม่อะ เฮ้ยโอ้ไม่ นี่เอาจริงใช่ไหมเนี่ย เขายังชั่วเจอสักทีนะ คือฉันอยากจะได้อะไรที่มันสวยกว่านี้หน่อย เฮ้ยอันไหนเข้ากับแวมไพร์นะ ข้อ A ดูลึกลับดี โอ้โหสวยจังเลย แงอยู่แล้วคนสวยๆก็ต้องคู่กับสร้อยคอสวยๆ อ๋อลืมได้ไงอ่ะ ล้างมือก่อนนะ อ๋อเขาอย่างชั่ว แล้วก็ตัดเล็บกันหน่อยนะ และตะไบเล็บด้วย ดีจังใส่กาวหน่อยก็แล้วกันนะ สีไหนสว่างสุดกันล่ะ ข้อเองไงจ๊ะ ทาหน่อยนะ เอาสีนี้ไม่โอฮะ ขอสีเขียว ยิ่งน่าเกลียด สีชมพูล่ะ ไม่ฉันไม่ใช่บาร์บี้ ขอสีแดงได้มะ Yes <laughs> แล้วก็ pattern อยากจะดูดีก็ต้องให้มันแตกต่างกันเข้าใจมะ ดูสิ ดูสวยมาก โอ้ฉันพร้อมแล้วล่ะฉันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
นี่เธอ เชิญเลยเป็นแวมไพร์เนี่ยนะ ว้าวคุณสวยจริงๆเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณมากฉันได้รับบทนี้แล้วดีจังเลย ขอบใจมากเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ